ดูทำเลที่อยู่ใหม่แบบไม่ต้องออกจากบ้านทำยังไงมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำว้าลดาค่ะ คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปแรกของว้าเลยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้อยากจะมาชวนคุยว่าถ้าเกิดเรามี plan จะซื้อจะเช่าที่อยู่ใหม่เนี่ย เราจะหาทำเลที่เราชอบในราคาที่เราโดนใจยังไง และมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เดี๋ยวนี้โอ้โหจะหาซื้อที่อยู่ทั้งที่ฝนตกรถติดน้ำท่วมปัจจัยพวกเนี้ยคือมันเกี่ยวหมดเลยแหละ ก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าอ้าวไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องลาหยุดงาน ก็สามารถดูที่อยู่หาที่อยู่ได้ แล้วมันทำยังไงล่ะคะมาดูกันค่ะ ข้อแรกค่ะ มีงบเท่านี้แต่อยากอยู่ทำเลตรงนี้อยู่ที่ไหนได้บ้าง จริงๆแล้วนะคะ การที่เรามีตัวเลือกให้เลือกเยอะๆเนี่ยข้อมูลเยอะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่เวลาเราในการจะไปดูสถานที่จริงมันอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้น เราก็จะมาดูว่าเครื่องมือที่ช่วยตัดช้อยตัวเนี้ยมันเป็นยังไงค่ะและนี่ก็คือลิงก์เว็บไซต์นะคะ แผนที่ราคาบ้านและคอนโดที่วาใช้ดูนะคะ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ เราก็เลือกก่อนว่าเราจะซื้อเป็นบ้านหรือเป็นคอนโดหรือเป็นทาวน์โฮมอย่างว่าอย่างเงี้ยเพิ่งทำงานอยากได้คอนโด ก็คือราคาเริ่มต้นเอาเท่าไหร่ดี สักห้าล้านกรุบๆก็ได้อะราคาไม่เกินเท่าไหร่ ราคาไม่เกินสักเสร็จละกันอะไป นี่ขึ้นมาแล้วนะคะ สีเหลืองอ่อนอะมันก็จะเป็น rate ราคา ห้าจุดหก ห้าจุดเก้า แต่ถ้าเกิดเป็นสีเขียวเลยอะมันก็จะเป็นห้าถ้วนๆ สีเหลืองเข้มขึ้นมาก็จะเป็นหกล้านขึ้นไป เราก็มาดูกันว่า เออ เราอะอยากอยู่ย่านไหน อย่างว้ายชอบอยู่ย่านพวกอโศก ห้าจุดห้า ล้านอยู่ตรงนี้ก็มี นี่เขาก็จะขึ้นมาให้เลยตรงนี้ว่าเป็นคอนโดชื่อว่า Night Bridge นะคะ อยากจะขยับราคาขึ้นมานิดนึงเรามาดูสีเหลืองเข้มก็ได้อะก็จะเป็นคอนโดนี้ The Rich ตรงนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะรวบรวมมาให้แหละว่าเขตบางเขตอะอย่างพวกอโศกพระรามเก้าอะเอกมัยอะมันก็จะเป็นย่านที่คอนโดอยู่เยอะ แต่พอเราไปดูเขตอื่นอย่างปฏิพัฒน์มันก็อาจจะเบาบางลงอย่างตรงเนี้ยไกลนิดนึง มันก็จะเป็นทางแบบสี่พระยาแหละมันไม่ใช่แค่ดูแค่เช็คเรื่องราคาหรือว่าทำเลนะคะทุกคน เขาลง detail ให้เราเนี่ยถึงขั้นที่ว่าขอเป็นบ้านหรือคอนโดที่สร้างหลังปีเท่านี้ หรือว่าสร้างก่อนปีเท่านี้ คือบางคนอาจจะแบบไม่ได้ชอบแบบบ้านเก่ามากหรือคอนโดเก่ามาก เราก็เลือกได้ว่าเราขอคอนโดที่มันติดรถไฟฟ้าหรือว่าใกล้ทางด่วนก็เลือกเมืองได้แบบว่าคอนโดอย่างเงี้ย low rise high rise แต่ที่ว่าชอบมากคืออันนี้ทุกเลือก developer ที่เราชื่นชอบได้แล้วอย่างว่าอย่างเงี้ยอยากซื้อคอนโดเพิ่มเราอาจจะมีความชอบที่แบบอยากจะได้ developer ที่เราซื้อบ้านอยู่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็มีสรุปมาให้นะว่าทั้งหมดมี สามสิบสี่ ที่ พูดถึงข้อดีของเว็บนี้นะคะ คือ หนึ่ง ค่ะกำหนดราคางบที่เราต้องการได้ ข้อ สอง ก็คือเลือกทำเลได้ไม่ว่าจะเป็นแบบโอ้โหกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัด แล้วก็มีแนะนำไว้นิดๆว่าด้วยความที่มันเป็นแผนที่ที่มันใหญ่มากนะคะ หมุดมันอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ คือแนะนำว่าให้ดูผ่านคอมเพราะว่ามันจะใหญ่กว่านะคะ ดูผ่านมือถือบางทีมันอาจจะไม่สะดวกในการดูแผนที่เท่าไหร่นะคะ ทำเลใหม่เนี่ยฝนตกหนักน้ำท่วมหรือเปล่าดูยังไงดี ได้ฤกษ์ซื้อที่อยู่ใหม่ทั้งทีนะคะ เช็คดูให้ดีๆดีกว่าว่าที่อยู่ใหม่ของเราอ่ะน้ำท่วมหรือเปล่า วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำเว็บไซต์สำนักการระบายน้ำที่ช่วยให้เราเนี่ยดูได้ว่าบริเวณทำเลที่เราชอบเนี่ยมันมีน้ำท่วมหรือเปล่า แล้วมันท่วมหนักขนาดไหนนะคะ พอมาถึงหน้าเว็บไซต์ของสำนักการระบายน้ำแล้วนะคะ หลายคนเริ่มคุ้นค่ะ เพราะว่าพี่จ๋าเนี่ยเคยรีวิวเว็บนี้ไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดว่าถ้าเกิดเรากำลังหาบ้านหาคอนโดใหม่อยู่เนี่ยเราเช็คยังไงดี ทุกคนมาที่ปุ่มนี้ค่ะ ระบบตรวจวัดระดับน้ำท่วมถนน แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เราก็คือเลื่อนลงมาข้างล่าง ว่าจะดูที่อยู่แถวลาดพร้าว เขาก็จะขึ้นมาว่าน้ำฝนเนี่ยมันท่วมไปถึงไหนแล้ว ขวามือก็จะมีข้อมูลระดับน้ำให้ดู ทำให้เรารู้ว่าสมมติเวลามันเกิดน้ำท่วมขึ้นจริงๆเนี่ย น้ำท่วมเนี่ยมันเริ่มตอนไหน แล้วมันหยุดท่วมตอนไหน และปริมาณน้ำที่มันท่วมสูงสุดเนี่ยคือเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเชิงลึกให้เราได้ดูกัน เขาก็จะช่วยให้เราเช็คได้ว่าวันที่เราจะไปดูบ้านเนี่ยฝนตกแล้วน้ำมันท่วมถนนหรือเปล่านะคะ แล้วท่วมถึงขั้นที่ว่ารถมันยังเข้าไปได้ไหม แต่ในข้อดีเนี่ยมันข้อเสียอยู่นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดวันนั้นที่เราดูเนี่ยฝนมันตกโอเค มันก็เช็คได้แหละว่าท่วมสูงขนาดไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปเช็คเว็บในวันที่แบบฝนไม่ได้ตกอย่างเงี้ย เราก็อาจจะไม่รู้ไงว่า ถ้าเกิดในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะท่วมขนาดไหน อย่างน้อยอ่ะมันมีให้เราเลือกเข้าไปดูอ่ะมันก็ยังดีกว่าไม่มีนะคะ ช่วงเวลาเร่งด่วนรถติดไหมชีวิตการเดินทางตอนเราย้ายไปอยู่ที่นู่นแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะในการดูว่ารถติดไหมนะคะ วันนี้ว้าเนี่ยเอามาฝากสองเว็บนะคะ ที่แรกของเราเราไปกันที่ Google Map ที่เราคุ้นเคยกันก่อนนะคะ สมมุติว่าเราจะเดินทางไปไหนเนี่ยเราก็ search สถานที่ลงไปเลยนะคะ Emporium ก็คลิกไว้ตรงนี้ พอเราได้สถานที่ที่เราจะไปที่เรานัดกับเพื่อนแล้วนะคะ Emporium เราก็มาคลิกตรงนี้ค่ะ ทางซ้ายมือนะคะ เห็นปุ่มลูกศรที่ชี้ลงมานะคะ กดไว้ที่ถึงก่อน เราก็กำหนดเวลาได้ว่า เช่นเรานัดกับเพื่อนศุกร์หน้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะคะ ทุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็จะบอกแล้วแหละว่าถ้าเกิดเราเดินทางไปเนี่ยมันก็จะใช้เวลาตั้งแต่ สิบหกถึงสี่สิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ เราก็มาทางรถสาธารณะได้ เขาก็จะขึ้นให้เลยว่าโอเค ถ้าเกิดคุณมานั่งรถไฟฟ้าเนี่ยสุขุมวิทไลน์ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า นาที ถ้าเกิดเราเลือกแล้วว่าวันนั้นเนี่ยเราจะไปโดยรถสาธารณะ ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะไปรถเมล์รถไฟใต้ดิน รถไฟฟ้าอะไรยังไง ก็สมมติว่าลูกเรายังขับรถไม่เป็น ลูกเราจะเดินทางไปเรียน หรือก็คือสามารถดูได้จากตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดถามถึงความแม่นยำชนิดที่ว่าวันศุกร์ทุ่มหนึ่งรถจะติด สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที มันก็คงไม่ได้ขนาดนั้นนะ มันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยวันนั้นมันฝนตกหรือเปล่า หรือว่ามีอุบัติเหตุบนท้องถนนหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องอาจจะทำใจไปนิดนึงว่าเขาคาดการณ์ให้เราได้ แต่จะบอกว่าโอ้โหแม่นยำเป๊ะๆไม่หลุดจากนั้นมันก็คงไม่ได้นะคะ ถ้าดู Google Map แล้วมันยังไม่เห็นภาพชัดเจนพอนะเราสามารถดูภาพจากกล้อง ซี ซี ที วี ทั่วกรุงเทพมหานครได้ด้วยเว็บไซต์นี้นะคะ เราก็เข้าไปดูเลยว่าเราอ่ะอยากเห็นพื้นที่บริเวณเขตไหนนะคะ แต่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 ก็คือดูที่เขามีสัญลักษณ์รูปตัวกล้องวิดีโอด้วยนะคะ อย่างเช่นว่าคลิกเข้าไปแถวสามเสนอะไรอย่างนี้ แยกประดิพัทธ์ก็ยังถือว่าไม่ได้หนาแน่นมากนะ แต่ในแมปมันก็คือขึ้นว่าเป็นสีแดงแล้วนะคะ ทุกคนไปสาทร รัชดานราธิวาสอย่างเงี้ยทุกคนวันนี้วันหยุดกรุงเทพรถไม่ติดจริงๆถ้าเกิดเว็บนี้มันดูหัวหินเขาใหญ่ได้นี่คือแบบว่า <laughs> ทางแบบสีแดงอะรถติดละนาวแล้วนะแต่ก็จะบอกว่าเว็บเนี้ยมันดีตรงที่ว่าคือมันต้องแม่นแน่ๆเพราะว่ามันคืออยู่ที่สถานการณ์จริงตรงนั้นเลยนะข้อเสียมันก็มีบ้างพอเวลาเข้าไปในเว็บไซต์แล้วอย่างเงี้ยรูปไม่ขึ้นคือคลิกเข้าไปที่กล้องได้แต่รูปมันไม่ได้ขึ้นมาแบบนี้ก็ใจเย็นๆนะคะ refresh กดใหม่อีกรอบและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกคนเห็นไหมฝั่งซ้ายมือคือจุกจุกล้นล้นฝั่งขวามือคือโล่งเลย ก็เป็นสองข้อเสียเล็กๆละกันที่ก็ยังพอรับได้แหละถ้าแลกกับความแม่นยำการได้เห็นภาพจริงสถานการณ์จริงนะคะ ข้อ สี่ ดูสภาพแวดล้อมด้วย Google Street View การซื้อบ้านซื้อคอนโดเนี่ยอีกหนึ่งเรื่องที่มันสำคัญมากก็คือสภาพแวดล้อมนั่นเองนะคะว่าซอยที่เราเดินเข้าไปเนี่ยมันเปลี่ยวหรือเปล่ามีร้านอาหารมีวินมอเตอร์ไซค์มันดูได้ค่ะทุกคนด้วย Google Street View ค่ะง่ายๆเลยแล้วก็ลากเครื่องหมายตัวคนตรงนี้นะคะมาวางไว้ในเส้นที่เราสนใจนะคะนี่วางลงไปเลยมันก็จะเป็นรูปถนนให้เราเลยว่าถนนเส้นที่มันจะตรงไปที่หมู่บ้านเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะก็จะมีโครงการหมู่บ้านอะอยู่แถวๆฝั่งขวามือของเรานะคะนี่ทุกคนเจอแล้วชีวิตนี้รอดแล้ว <laughs> ใกล้เซเว่นนะคะข้อดีจากการใช้ Google Street View เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นว่าสภาพแวดล้อมของที่อยู่อาศัยอันใหม่ของเราอ่ะมันเป็นยังไงนะคะอย่างน้อยอ่ะคุณได้เห็นแล้วแหละว่าขับเข้ามาจะเป็นยังไงไม่ใช่บางทีโอ้โหขับไปไกลมากลางานมาทั้งทีไม่ชอบตั้งแต่ทางเข้าซอยเปลี่ยวฉันอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็คือเปลืองเวลาเรานะคะข้อสังเกตนะจากที่วาได้ลองใช้มาคือภาพที่เราเห็นใน Google Street View เนี่ยมันคือเป็นภาพในช่วงระยะเวลากลางวันนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือการอัปเดตของรูปภาพใน Google Street View เนี่ยเขาก็จะอัปเดตประมาณเป็นระยะเวลาหลักเดือนนะคะมันอาจจะไม่ได้เรียลไทม์แบบว่าวินาทีนั้นตอนนั้นเลยนะคะแต่ก็ถือว่าช่วยดูได้แล้วแหละว่าเอ้ยสถานที่อยู่ตรงนี้มันเหมาะกับเราหรือเปล่าอีกเรื่องนึงที่เราหนีไม่ได้แน่ๆก็คือเรื่องของคุณภาพอากาศค่ะเพราะมันไม่มีวินาทีไหนที่แบบว่าเราจะหยุดหายใจได้ถูกไหมคะกระทั่งว่าค่าอากาศวันนั้นมันแบบว่าหูฝุ่นสูงมากแต่เราก็หยุดหายใจไม่ได้ดังนั้นสุขภาพมันเป็นเรื่องที่สำคัญวาก็เลยอยากจะมาแชร์ว่ามันมีแอปให้เช็คเหมือนกันเกิดเราดูผ่านทางมือถือเนี่ยอาจจะคุ้นกับ Air Visual นะคะแต่ถ้าเกิดดูผ่านเว็บไซต์เนี่ยก็คือ ไอ คิว Air นะคะเราก็เลยจะพามาดูว่าหน้าตาของเว็บที่ช่วยเราดูว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยสูงขนาดไหนในทำเลที่เราเลือกอยู่เป็นยังไงจากตรงจุดนี้นะคะวันนี้ค่าฝุ่นมันอยู่ที่ แปดสิบสอง ถูกไหมคะก็คืออยู่ในสีเหลืองก็คือสัญลักษณ์ก็ปานกลางแต่ถ้าเกิดเป็นวันพรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์วันศุกร์ก็คือสูงขึ้นมากลายเป็นสีส้มแล้วอย่างย้อนไปเมื่อวันจันทร์สีเขียวอยู่วันเดียวเลยนะและพอไล่ระดับลงไปเรื่อยๆศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือมีผลกระทบต่อคนที่อาจจะร่างกายอ่อนแอนะคะขึ้นเป็นสีส้มขึ้นมาดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเลือกที่ที่เราจะรับอากาศเข้าไปในทุกๆวินาทีเนี่ยมันก็ย่อมสำคัญอยู่แล้วมันเรื่องของสุขภาพยิ่งบ้านไหนมีทั้งเด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยเราก็ยิ่งต้องใส่ใจตรงนั้นการเลือกที่อยู่อาศัยอ่ะที่มันตื่นมาแล้วได้สูดอากาศดีๆมีค่าฝุ่นมลพิษน้อยๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเออน่าคิดนะเวลาเราจะเลือกที่อยู่อาศัยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับห้าวิธีที่เราเอามาแชร์กันว่าเฮ้ยถ้าเก ต่อให้เราไม่ออกจากบ้านเลยเนี่ยเราจะหาทำเลที่ใช่ได้ยังไงนะคะ อยู่บ้านแต่ก็ตัด choice โครงการที่ไม่ใช่ออกไปได้ แล้วก็ไปดูแต่โครงการที่ชอบโครงการที่ใช่นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาดูจนถึงตอนนี้นะคะ คลิปแรกของว้าเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ชอบอ่านคอมเมนต์มากค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ คุ้นอยู่แหละ โอเค หลังกะ <laughs> โอเค เย้ บ๊ายบาย